จะรักหรือจะรัก จะร้าย อ๋อสองคนลุมใครอุ้ยมุก ตายแล้วลูกสู้ไหวไหมเนี่ย ไหวลูก
ไหวไหว
อุปสรรคคราวที่แล้วหนูร้องไห้ไปแล้วถือว่าปลดปล่อยพลังงานไปแล้วทีนี้สู้ได้ เข้าใจป่ะสองคนนี้จิ๊บจิ๊บไหม พูดมาเลยจิ๊บไหม กุ๊กกุ๊กก็ได้อ่ะจิ๊บจิ๊บกุ๊กกุ๊ก
กุ๊กกุ๊ก
เห็นไหม
กุ๊กกุ๊ก
เมื่อวีคที่แล้ว ครูดู มุกสวยจังเลยอ่ะ สวยมากอ่ะ คือ หมายถึงว่าครูหลับเออครูปิดหูนะ
อ๋อ
แล้วก็ดู
ให้ดู
ไม่ไม่หนูร้องโอเคแต่หมายถึงภาพภาพมันสวยมากอ่ะคือภาพการโพสต์การเล่นหน้าอะไรเงี้ย สวยมากเห็นหนูเก็บความรู้สึกแบบนี้ไว้ขึ้นไปบนเวทีเราจะต้อง สวยที่สุด หล่อที่สุด ดีที่สุด คิดไว้อะไรสุดๆแย่ที่ไม่ใช่ เข้าใจไหมคิดอย่างนี้
อ้วนที่สุด
เออเราต้องดีที่สุดแต่อย่าข่มคนอื่นแค่นั้นเอง นึกออกปะคือแบบเราดีอ่ะเราก็แสดงออก
อ้วนที่สุด
คิดบวกไว้ เดี๋ยวคีย์คีย์เป็นไงโลก เพิ่มหรือ พอดีแล้วเหรอชัวร์นะ ไม่ไม่จมนะ
ได้
คีย์โอเคนะอ่าโอเคทีนี้มีข้อแนะนำเมื่อกี้ครูดู